สวัสดีค่ะ ลูกค้าห้างทองหวังอยากมีทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะลูกค้านำสร้อยข้อมือน้ำหนัก2สลึงนะคะ เป็นงานแฟชั่นทั้งหมดเลยนะคะ มาอัปเดตให้ลูกค้าได้ชมกัน ก่อนที่จะไปติดตามชมนะคะ ลายทองงานแฟชั่นน้ำหนัก2สลึงนะคะ ฝากลูกค้ากดติดตามช่อง YouTube ห้างทองหวังอยากมีไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ทางร้านอัปเดตให้ชมกันนะคะ มาที่ชิ้นแรกนะคะ ชิ้นแรกนะคะ ลูกค้าจะเป็นสร้อยข้อมือน้ำหนัก2สลึงลายโซ่นะคะ แล้วก็จะประดับด้วยใบ clover นะคะ ลูกค้าดีไซน์น่ารักมากๆนะคะ ต่อมาค่ะลูกค้าจะเป็นสร้อยข้อมือน้ำหนัก2สลึงนะคะ ลายนี้นะคะจะเป็นตุ้งติ้งซีซีลงยาสีแดงนะคะ แล้วก็จะเป็นลงยางานพลอยนะคะ ลูกค้า ตัวสร้อยนะคะก็จะเป็นลายทาโร่นะคะ ดีไซน์สวยเก๋นำสมัยนะคะสำหรับลูกค้าที่ชอบงานโปร่งนะคะ ก็สามารถเลือกลายนี้ได้เลยนะคะ ใส่ได้ทุกวันไม่มีเอาแน่นอนค่ะ มากันที่2ลายยอดฮิตที่กำลังเป็นกระแสกันอยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือเป็นงานแพรเบนซ์นะคะ แล้วก็จะเป็นหัวใจแล้วก็ดอกไม้ งานพลอยนะคะ ลูกค้าเป็นงานฝังพลอยดีไซน์สวยมากๆนะคะสำหรับงานแพรเบนซ์ช่วงนี้นะคะกำลังเป็นที่ฮอตฮิตยอดนิยมมากๆนะคะ เพราะว่าตัวสร้อยเขานะคะจะเป็นงานโปร่งขยายแล้วก็ใส่แล้วสวยมากๆนะคะ ลายต่อมานะคะ ลูกค้าลายนี้นะลายนี้นะคะ ตัวสร้อยจะเป็นงานสีเสานะคะ ลูกค้าแล้วก็จะมีหน้ายิ้มลงยาสีขาวแล้วก็สีดำนะคะ ดีไซน์น่ารักมากๆสำหรับลูกค้าที่ชอบงานแฟชั่นที่เป็น รูปยิ้มนะคะ อมยิ้มที่มีความสุขนะคะ ลูกค้าก็สามารถเลือกลายนี้ใส่นะคะ ประดับข้อมือได้สวยๆเก๋ๆนะคะ ลายนี้จากลูกค้าลายนี้นะคะจะเป็นตัวสร้อยลายแพรเบนซ์แบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงกลางนะคะก็จะเป็น ลงยาสีดำนะคะ ก็จะมีรูปดอกไม้นะคะ ลูกค้าลายนี้ก็สวยนะคะ ยิ่งเวลาอยู่บนข้อมือนะคะ ก็ยิ่งสวยนะคะ จะเป็นประมาณนี้นะคะ ลูกค้า นี่เลยจ้า ต่อมานะคะลูกค้า ลายนี้นะคะจะเป็นลายโซ่นะคะ แล้วก็ห้อยตุ้งติ้งหัวใจลงยาสีชมพูนะคะสำหรับวันแม่ปีนี้นะคะ เลือกสร้อยข้อมือสักชิ้นนะคะ ให้กับคุณแม่สามารถเลือกลายนี้ให้กับคุณแม่ได้นะคะ เป็นงานลงยาน่ารักน่ารักนะคะ คุณแม่ชอบแน่นอนนะจ๊ะ ต่อมาค่ะลูกค้าลายนี้นะคะ ก็จะเป็นแฟชั่นอีกแล้วนะจ๊ะทุกเส้นวันนี้จะเป็นงานแฟชั่นสวยๆเป็นแฟชั่นยอดนิยมเลยนะคะ ลูกค้าลายนี้ค่ะ ตัวสร้อยจะเป็นลายโซ่นะคะ แล้วก็ห้อยตุ้งติ้งใบไม้แล้วก็ดอกไม้ลงยาสีชมพูนะคะ นี่เลยจ้า ลายนี้นะจ๊ะก็จะเป็นงานแพรบินเส้นคู่นะคะ เป็นงานแพรสองแถวนะคะ ลูกค้า แล้วก็ห้อยตุ้งติ้งนะคะ อันนี้จะเป็นรูปสัญลักษณ์VL นะคะ ลูกค้า แล้วก็จะอันนี้ก็จะเป็นตัวจิ๊กซอว์นะคะ ส่วนเส้นนี้นะคะก็จะเป็นดอกไม้ลงยาสีดำนะคะ นี่เลยจ้าใส่แล้วสวยเก๋แน่นอนนะคะ แฟชั่นดอกไม้สวยๆนะคะ แล้วก็งานหวานๆนะคะ แฟชั่นดอกไม้ลงยาสีชมพูนะคะ แบบนี้ตัวสร้อยจะเป็นลายโซ่นะคะสำหรับลูกค้าที่ชอบงานหวานๆน่ารักน่ารักนะคะ จัดไปเลยจ้ะลายนี้รับรองว่าสวยหวานถูกใจแน่นอนค่ะ ไม่อยากตกเทรนนะคะ ก็ต้องเลือกสร้อยคอสวยๆเส้นนี้เลยนะคะ จะเป็นตัวสร้อยจะเป็นลายโซ่แบบนี้นะคะ แล้วก็ห้อยตุ้งติ้งซีซีนะคะ ลงยาสีดำสวยเก๋นะคะ แล้วก็มีความเท่อยู่ในตัวนะคะ ต่อมานะคะลูกค้าเส้นนี้นะคะ เป็นงานแฟชั่นเก๋มากๆนะจ๊ะ ตัวสร้อยก็จะเป็นลายโซ่แล้วก็สลับกับ เป็นงานเกลียวนะคะ ลูกค้าสวยมากๆ เก๋มากๆนะคะ ต่อมาจ้า นะคะ ลายนี้นะคะลูกค้าตัวสร้อยนะคะก็จะเป็นลายโซ่นะคะ จะเป็น2เส้นแบบนี้นะคะ ลูกค้าทั้ง2แบบเลยนะคะ แล้วก็ตรงกลางนะคะก็จะเป็นรูปแม่กุญแจนะคะ ขออภัยนะคะ ลูกค้าจะเป็นรูปกระเป๋านะคะ แล้วก็มีคำว่า VL นะคะ ลูกค้าอันนี้จะเป็นลงยาสีชมพู ส่วนอันนี้จะเป็นลงยาสีแดงนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นรูปดอกไม้นะคะ เส้นนี้นะคะ ลูกค้าสำหรับลูกค้าที่รอบข้อมือ 15-16 เซนติเมตรเท่านั้นนะคะ ดีไซน์เก๋สวยมากๆเลยจ้า ให้ดูนะคะ ลายต่อมานะคะ ลูกค้าจะเป็นงานแฟชั่นนะคะ จะเป็นรูปตัวดีหันหลังชนกันนะคะ ลูกค้าลายนี้นะคะจะมีลงยา2แบบนะคะ ก็คือลงยาสีดำแล้วก็ลงยาสีแดงนะคะ ตัวสร้อยก็จะเป็นลายโซ่เกี่ยวกันนะคะ ลูกค้าดีไซน์สวยมากๆเก๋มากๆนะคะสำหรับลูกค้าที่แบบชอบงานแฟชั่นที่นำสมัยนำเทรนนะคะ ก็สามารถเลือกลายนี้นะคะ ใส่ทองยังไงไม่เอานะคะ วันนี้ 20 ลายนะคะสำหรับลูกค้าที่ไม่ชอบงานใส่ทองที่ดูแบบลายเรียบๆลายมาตรฐานนะคะ สามารถเลือกสร้อยข้อมืองานแฟชั่นของเราไปใส่ได้นะคะ ลูกค้า มาจ้าอีกลายหนึ่งนะคะ ลูกค้าจะเป็นตัวสร้อยนะคะ จะเป็นลายโซ่ไข่นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะมีดอกไม้นะคะ ประดับนะคะแล้วดอกไม้ก็จะประดับด้วยนะคะ ลงยาสีแดงนะคะ ลูกค้าดีไซน์น่ารักมากๆค่ะ มีห่วงปรับระดับได้นะคะ ข้อมือเล็กข้อมือใหญ่ก็สามารถใส่ได้นะจ๊ะ ต่อมานะคะ ลูกค้าจะเป็นลายสุดท้ายท้ายสุดของวันนี้นะคะ ลายนี้นะคะขายดีมากๆ ยอดจองเยอะมากๆนะคะสำหรับลายดอกไม้ซีซีนะคะซีซีจะเป็นลงยาสีขาว แล้วก็ดอกไม้จะลงยาสีฟ้านะคะ ตัวสร้อยจะเป็นลายโซ่ค่ะ ลายนี้นะคะสาวๆชอบมากเพราะเป็นงานที่สามารถใส่ได้กับทุกชุด แล้วก็ฮอตฮิตมากๆนะคะ เป็นลายขายดีอันดับหนึ่งของทางร้านเลยสำหรับงานแฟชั่นน้ำหนัก2สลึงนะคะ หากลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจอยากจะได้งานแฟชั่นสวยๆทั้งหมดนี้ นะคะ เป็นสร้อยข้อมืองานแฟชั่นก็สามารถแคปภาพแล้วก็ add ไลน์มาได้เลยนะคะไลน์แอดจะขึ้นโชว์อยู่ที่หน้าจอของลูกค้าอยู่แล้วนะคะ สามารถ add มาได้เลยนะคะ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปนะคะ ฝากลูกค้านะคะสำหรับลูกค้าที่สอบถามราคาทองมานะคะ ทางร้านจะไม่ตอบราคาทองใต้คอมเมนต์หรือใต้คลิปนะคะ เนื่องจากราคาทองปรับขึ้นลงตลอดเวลานะคะ ราคาทองไม่เหมือนกันไม่คงที่นะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าจะสอบถามราคาแนะนำให้ลูกค้านะคะ แคปภาพทักไลน์เข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะว่าคลิปหน้าจะมีอะไรเด็ดๆปังๆมาอัปเดตให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะ คลิปนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ